พิธีล้างพระพักตร์องค์พระมหามัยมุนี เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่เมืองมันดาเลย์ เพราะองค์พระมหามัยมุนี นับเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองพม่าหนึ่งในห้ามหาบูชาสถานสูงสุดของคนทั่วทั้งแผ่นดินนี้ โดยชาวพม่าเชื่อว่าการได้ร่วมในพิธีนี้ถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งอัปมงคล เมื่อเข้ามาร่วมพิธีล้างพระพักตร์นี้แล้ว สิ่งอัปมงคลต่างๆนั้นจะพลันสลายไป ซึ่งชาวพม่าเมื่อเข้ามาร่วมพิธีจะสวดมนต์จะบูชาสักการะไปพร้อมเสียงของพระพุทธมนต์ จึงนับเป็นความบริสุทธิ์แห่งศรัทธา เป็นความงดงามอย่างปราณีต เป็นความดีอย่างยิ่ง ที่ชาวพุทธในประเทศพม่า ได้หลอมจิตรวมใจไว้กับองค์พระมหามัยมุนี ว่านี่คือพระพุทธปฏิมาที่เป็นองค์แทนขององค์สมเด็จพระศาสดาที่ยังมีลมหายใจสืบมาจนถึงปัจจุบัน